สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเดือนสกาวแล้วก็เดือนพารวย นะคะหลังจากที่ไปเล็กเล่าไปแตก3ตัวแล้วก็มาหันรอบ2 ปียังไม่เคยพลาด นะคะแล้วก็ รอบแรกแตก3ตัวเนาะ รอบ2ก็มาเขาตะเลข ที่ เป็นเลขเด่นเพิ่น แล้วรอบที่3บ่เข้าเพิ่นว่าจังซี่พี่น้องเพิ่นว่าเลขเพิ่นน่ะลืมตัวทด เบิ่งดูเอาไว้ให้เฮาได้จังได๋ลืมตัวทดซึ่งจริงๆแล้วนั่นต้องคำนวณดีกว่านี้บ่ FC เฮาเสียเงินหลายคนมึงประมาณ 20,000 กว่าสำหรับเลขลาวพัฒนา บัดนี้ เฮาสิโทรไปหาเพิ่น คันบ่ถึงวันนี้ สิบ่ลงอีกเลย นะฮะ ถ้าไม่ถูกงวดนี้เพิ่นจะบ่ขอลงเลย ก็คือสิบ่มีเลขลาวพัฒนาคือแบบ มันต้องชั่วเลยให้คนอื่นเฮ็ดให้คนอื่นมันต้องชั่วนะ ฮะ คือแบบต้องมั่นใจในเจ้าของแล้วก็
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวน้องเดือน
ค่ะนี่หนูกำลังจมอยู่นี่กำลังจมอยู่นี่ว่าให้เลขไปยังคือเริ่มตัวทด
ยังงงคือกันมันมาได้จังไหนมันงงงงแฮง
นั่นจังว่าหนูให้อยู่นี่ต้องเฮ็ดให้ FC เฮามั่นใจ แล้วกันสอง
คือว่าใจ บอ
คนเบิ่งหลาย 20,000 30,000 กว่าคนมาเบิ่งเล่าซื้อเบิด เฮ็ดให้กระเจ้าผิดหวังเลยนี่
น้องเดือน
ค่ะ
ที่ทำให้ผิดพลาดเดี๋ยวจะที่บอกสูตรตัวนี้แล้วสูตร2 ปีบ่เคยหลุดเนี่ยที่บอกได้เลยที่บอกวิธีทำง่ายๆเอง
หนู FC ว่า บ่ต้องบอกวิธีทำบอกตัวเลขเอาตัวเลขเลยเพิ่นว่าเพราะว่า
บอก
ไม่ต้องบอกเลยเอาตัวเลขไปเลยคอมเมนต์มีคอมเมนต์มาอยู่ แต่ว่าคนเบิ่งเลขลาวหลายแห้ง
อ๋อมันผิดพลาดขอโทษด้วยหลาย เจ๊ยังไปเอาสามมาแทนไปเอาศูนย์ก็ขึ้นแค่เพราะมาคิดย้อนหลังว่าเป็นอย่างมันคือจังผิดมาพาคิดย้อนมึงเจ๊ยังไปเรื่องเอาสามมาไปใส่ยังงงเรื่องเลย
ค่ะ ค่ะก็
พวก
ต้องเฮาก็จะต้องเฮาจะต้องว่าต้องเฮ็ดคลิปให้ต้องเฮ็ดให้มันละเอียดก่อนตัวเลขว่าสิบ่ปล่อยคลิปเฮาบ่แม่นว่าโน่นนี่นั่นเด้ FC เบิ่งหลายแห้งสำหรับเลขลาวคันเบิ่ง เบิ่งหน่อย ยังเสียดายแล้วมันก็เจ้าอยู่นะ
แม่นครับแม่นผมก็ขอโทษหลาย
เพราะว่าเพิ่นก็ อยากหนึ่งเพิ่นก็อยากมีโชคสองเพิ่นก็อยาก
อยาก รู้ว่าอันนี้เนาะมันเลขมันมาจังไหนจังไหนแม่นครับ
ได้ใช้ แม่นค่ะ ก็เจ้าก็ได้พ่อได้ค่ากับเขาวก็เจ้าเนี่ยเพราะว่ามันเหล็กลาวมันมีจันทร์พุธศุกร์จังซี่ก็เจ้าก็ซื้อแบบ
แม่นครับแม่น
ผู้ให้ก็เสียความรู้สึกแล้วก็ผู้รายรับก็เสียความรู้สึกอยู่เฮาก็เข้าใจอยู่แต่ว่าซึ่งจริงๆมันก็มีผิดมีถูกแต่ว่า ของเฮาเป็นโตตีอีหลีนี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันมั่นคง นะฮะเห็นมันมั่นคงคือแบบเขาต้องหาตัวดีบ่ดีออกบ่ออกบ่รู้ล่ะแต่ว่าเขาต้องมั่นใจแล้วก็ชั่วเขาถึงยังต้องปล่อยลงคลิป นะฮะ
บ่ได้เช็คบ่ได้เช็คบัดนี้เช็คอย่างดีเลยบัดนี้เช็คอย่างหลายรอบ
เอามื้อนี้เช็คอย่างดีเนาะค่ะเนาะเอาดีๆเด้อบ่แม่นว่านั่นเด้อเพราะว่าคนติดตามหลายแห้งนะเสีย
ครับแมนครับแมนเอารับประกันได้เลยครับ
ค่ะ
ตัวนี้ไพ่ตัวนี้
ลาว ค่ะ
พร้อมยัง
ลาวพัฒนาคนพารวยเอาทุกคนพร้อมนะคะ โอเค รอบนี้ว่าเถือก
ขอโทษที่หลายเด้อขอโทษที่หลาย
รอบ
จับ ตัวทบผิดบ่ได้เบิ่งอีกรอบเพราะจะมาเบิ่งแล้ว มันผิดอย่างหนาเลยขอโทษหลายแต่จะขอแก้ตัวรอบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะคันว่าถืองวดนี้เศร้าไห้เลยเด้อ
เศร้าให้แน่นอนครับ
คันว่าถืองวดนี้เศร้าไห้เลย
รับประกันว่าเศร้าให้แน่นอนครับ
งวดนี้สิซื้อน้ำมีดอก
ครับ
ค่ะล่องเบิง
เอาเลขหลัก 809
ฮะ เลขหลัก809บ่
809
8แล้วก็09เลขหลัก
งวดนี้ขอแก้เด้อ
ค่ะ
อ้าวจับศูนย์มา วิ่งรูดครับ
จับศูนย์มาวิ่งรูด วิ่งศูนย์ได้เลยวันนี้นะ
ครับวิ่งศูนย์ได้เลย วิ่งศูนย์กับ เดี๋ยวเอาล่างต่างหากเอาล่างต่างหากเอาวิ่งศูนย์ตัวเดียวเลยครับเอาวิ่งศูนย์ตัวเดียวเด้อ
ค่ะ จ้า
วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ต่อเลยค่ะ รอจับคู่อยู่
น้องเดือน
ค่ะ
705
โอเค705
จับคู่
จับคู่ค่ะ
05 04
0 5 0 4ค่ะ
อ้าวล่างครับล่าง
อันนี้บนเนาะ
ครับตัวนี้บน
บน ล่างค่ะ
57
57
58
58
59
59
ล่างให้สามหางบนสองหางนะครับ
ค่ะ
ขอพิสูจน์งวดนี้ครับ
ค่ะ
รับรองว่าจะไม่ทำสะเพร่าเหมือนงวดที่ผ่านมา
ค่ะ ว่าอย่าให้ได้เว้าเด้อ เอฟซี
ครับ ครับ ครับคิดหลายรอบแล้วมันนี่บ่ผิดพลาดแน่นอนเลขหลัก
นะ
คันว่าชอบในเลขหลักจับได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ บ่พลาดแน่นอน
วันนี้วันที่ 11 เนาะ
ใช่ครับ ใช่
วันนี้ 11 วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม
ได้สูตรของเหล้าสามตัวเนี่ย ตัว 2 ปีไม่เคยหลุด ขอมาได้หลังไมค์ได้เลยว่าวิธีทำแบบไหน
ได้ คอมเมนต์มาเลย ใครได้สูตรคอมเมนต์มาเลย แล้วก็พี่ก็ไปตอบเองนะ
ครับ
นะฮะ
จะให้วิธีทำง่ายนิดเดียวแต่ถูกตลอด
ค่ะ อ้าว เอ็นเลขหลัก 809 แล้วก็เลขวิ่ง 0 รูด 0 705 05 04 ข้างบน ล่าง 57 58 59 ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ เอา งวดนี้คันบ่ถืกจังได๋เซาไห้โลดว่าซั่น คนพารวยว่า
ผมขอหยุดทันทีเลย
นะฮะ
แต่ถ้าอยากได้สูตรอะ ทักมาทางน้องเดือนก็ได้
ค่ะ
ให้ไปวิธีทำ
ค่ะ
อ้าว วันนี้ขอพิสูจน์อีกครั้งครับ
ค่ะ
ขอให้เอฟซีน้องเดือนหมานๆ ทุกคน
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะ เอฟซีแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกัน ลองเบิ่งนำเพิ่นอีกงวดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม หากบ่ถืกงวดนี้มันสิเซาไห้ เฮาก็เซาซื้อกัน เซาซื้อมื้อนี้ ถืกมื้อนี้แล้วก็หมานนำกัน เฮาเฮอีกรอบหนึ่ง แตกสามตัวเด้อ ชุดเดียวหนึ่ง เอา จัดไปพี่น้อง สำหรับเลขลาวพัฒนาคนพารวยตามให้ต่อคือเก่า เดี๋ยวจะมาตามต่อเลขลาวคนโคราชงวดที่แล้ว 85 เลขสามตัวเพิ่นจะเป็นจังใด จังไปติดตามอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้มันๆ ทุกผู้ทุกคน 2 ทุ่มเจอกัน 2 ทุ่มครึ่งนะคะ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ